ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแปดวันแล้วนะครับก่อนที่ฮัทจะขึ้นประกวดนะครับพี่หนึ่ง
ใกล้จะ peak week แล้ว วันนี้เรายังเล่นเล่นหนักอยู่ เดี๋ยวตอนตัดข้าว peak week เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยเล่นเบาลงวันนี้
ครับผมครับ
นะครับแต่เล่นหนักหนักในที่นี้ก็คือเป็นน้ำหนักที่ control ได้ แล้วก็ยังให้กล้ามเนื้อทำงานอยู่ แล้วก็ไม่ไม่เกิดการบาดเจ็บ
ครับ
นั่นเอง
ครับก็คือ
นะครับ
peak week นี่คือ week ก่อนแข่งเลย
ก่อนแข่งหนึ่ง week นะครับจะมีการตัดนู่นตัดนี่ครับตัด
หนึ่ง week
carb อ่านะครับ
ครับผม
load carb ตัดน้ำตัดโซเดียมอะไรพวกนี้จะเล่นกับสารอาหารมากขึ้น
อ่า โอเค อ๋อตอนนี้ฮัทก็เหลือคาร์โบไฮเดรตอยู่หนึ่งร้อยกรัมส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นการซ้อมหน้าอกนะครับกับกล้ามเนื้อ
นะครับ
biceps นั่นเองครับ
warm สามสิบก่อนมา
โลสามสิบ
fly นะ มา warm อันนี้ warm นะสามสิบปอนด์ นะครับ
เปิดกว้างเลยครับอันนี้
ครับผม และห้าครับ เยี่ยมแล้วเดี๋ยวจะ
โอเคครับ
warm อีกเซตหนึ่งก็เป็นสี่สิบ
ครับ ใน ในวันนี้นะครับโปรแกรมก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะอันนี้เราก็เริ่มเป็นท่า isolate ก่อนนะฮะ
ใช่ จริง ๆ แล้วอ่ะโปรแกรมพี่จริงๆอ่ะชอบพี่ชอบเล่น isolate ก่อนบางที เพราะว่ามันทำให้ กล้ามเนื้อที่เราโฟกัสอ่ะอย่างเช่นหน้าอกอะไรพวกเนี้ยเราเล่นเปิดด้วย
ครับ
fly ก่อนใช่ไหมครับ หน้าอกจะได้ทำงานแบบเต็มที่นะครับ โดยไม่ใช้หลังแขนเข้ามาช่วย
อืม
บางทีเรา press ก่อนเนี่ยหลังแขนหมดแรงก่อน
อืม อืมโอเค
อืมอะไรประมาณนี้ โอเคมา
พอเข้าใจครับ อันนี้ก็ยัง warm อยู่นะครับ
ยัง warm อยู่ป่ะสิบสองทีครับป่ะ หนึ่ง สอง two more ครับป่ะ สิบเอ็ด one more สิบสองเยี่ยม โอเค One and up two good.
จบท่าแรกแล้วครับ จริงๆมันก็ เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะไม่ฝืนมากนะฮะในอาทิตย์สุดท้ายก็ป้องกันอาการบาดเจ็บด้วย
ไม่ฝืนมาก อืม
วันนี้เล่นเช้าหน่อยปกติจะเล่นแบบบ่ายๆกินข้าวมาสักสองมื้อ
อือฮึ
สามมื้ออะไรเงี้ย
นี่กินข้าวกี่มื้อละ
สองพี่
เออ ดี
แต่ไม่มี carb นะครับอันนี้บอกเทคนิคก่อนนะฮะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเหลือ carb แค่ร้อยเดียวพี่หนึ่งให้กินเอ่อ
อืม
carb หลังเล่น
อืม
นะครับทำไมถึงให้กิน carb หลังเล่นทำไมบางคนแบบเฮ้ยทำไมไม่กินก่อนเล่นนะพี่
หลังเล่นเนี่ยร่างกายต้องการเขาเรียกนะไกลโคเจนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ
ครับ
หลังเล่นเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับของการเล่นเวทนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าอย่างก่อนเล่นเนี่ยเราก็ยังมีพลังงานสำรอง
ครับ
นะครับจากตอนเช้าจากอาหารที่กินมาเมื่อวานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไกลโคเจนสะสมอยู่ใช้พลังงานสำรองเนี่ยครับในช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันด้วย
อ๋อฮะ
แต่หลังเล่นเนี่ยเพราะว่าเราซ่อมแซมในส่วนที่เราใช้งานไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันเข้าไปทำให้กล้ามมันแน่นขึ้น
อืม อ๋อโอเคผมเคยแบบเอากินแค่ก่อนเล่นอะแต่ไม่ได้กินหลังเล่นอะกล้ามฟีบนะฮะ
นั่นเอง อืม อ่า
แล้วจะเป็นลมด้วย
เออ มา
โอเคอันนี้กี่ทีพี่
สิบสองทีจับไม่เท่ากัน <laughs> โอเคหนึ่งสองไป
โอเคครับ
สิบเอ็ดเออ one more สองเยี่ยม
ต่อไปท่าสาม
ตอนนี้เป็น flat bench dumbbell press
นี้ใช้แปดสิบป่ะพี่
แปดสิบใช่ เราไม่ต้อง warm แล้ว เพราะเรา warm มาเยอะแล้ว
ครับผม
อือฮึ
โอเค
อือฮึ
โอ้โหเหี้ย
มันจะเบอร์เบอร์นะ เพราะว่าหมดแรงสองท่าละ
เออมันแล้วมันใช้ incline ทั้งสองท่า
อ่า มา
โอเคพี่ หนึ่งสอง
ไป
มือ
Two more up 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 เก้าแล้ว one more สิบเข่ามา
หืม ฮ่า
แต่ก็ full นะ
โห คราวนี้น่าจะดีกว่าครั้งที่แล้ว
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อืม จะบอกว่าตอนแรก เมื่ออาทิตย์ก่อนมาหามันบวมมากเลย ไปกินอะไรมา
กินคลีนเหมือนเดิมนี่แหละแต่แค่อาจจะมีซอสบ้าง
แต่แบบ ซอสเยอะไปหน่อยใช่ไหม
ซอสกินได้ไหมพี่ถามจริงสมมติซอสไฮ
กินได้ เพราะว่าสมมุติว่า ketchup ใช่ไหม
อ่าแค่ชอบ
อ่า ketchup อ่าช้อนโต๊ะหนึ่งมันสิบห้ากิโลแคลอรี่เออกินได้
แคล ใช่
แต่ถ้าแบบโซเดียมจัดๆแบบที่อ่าง่ายเราเราไม่ได้ทำเอง
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่าใช่ไหมเราไปสั่งร้านอาหารคลีนทำใช่ไหมเราก็ต้อง
ครับ
ไว้ใจก่อนนะว่าร้านนั้นมัน ทำดีอ่ะ
อ่าอ่าเหมือนบอกผัดน้ำแต่ที่ไม่ใช่น้ำว่ะ
เออ ไม่ใช่น้ำเอออย่างเนี้ยดูรู้เลยว่าบวมบวมโซเดียม
พอดูออกแล้วครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ต้องแบบตกใจมากเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอทั้งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราก็ลีนแล้วนะ
เออ เออ เออมาปุ๊บรู้เลยรู้เลยว่าบวม
เออ อย่าโกหกนะ
เออ <laughs> ไป
ครับผม
อกล่างอกล่าง มันเหมือนน้ำหนักเยอะนะ ถ้าเป็น free weight แล้วคงโคตรเยอะ อันนี้มันเป็นแบบอ่าเป็น
อ่าฮะ
machine load plate plate load นะก็มันก็
ค รับ อ่าฮะ
มันเหมือนแบบมันเป็นคานคานงัดอะนะ
ครับ
คานดิดคานงัดเออมันก็
ครับ
ลดแรงไปได้หน่อยนึง
โอเค
อืม
มันก็สามารถที่จะบีบเข้ามาแบบ
ใช่
ได้ดีมากๆเลยเพราะว่า
โฟกัส อืม
เล่นเล่นแบบเออเขาเรียกว่า free weight มาจนหมดแรงแล้ว
อืม
โอเคก็ดีครับ
จะเล่น free weight อีกก็คงไม่ไหว
มันอาจจะโฟกัสไม่ได้แล้ว
ใช่ นะ
เพราะฉะนั้นเครื่องพวกนี้ก็จำเป็นสำหรับแบบคนที่จะประกวดเนาะมันก็เป็นเทคนิคละ
อืม
นะฮะรายละเอียดคือการประกวดเนี่ยผมมองว่ามันคือศิลปะเลยว่าคุณจะวาดรูปทรงยังไงนะฮะ
อืม อืม
ว่าแบบเฮ้ยตรงนี้อกของคุณน่าจะใหญ่ขึ้นหน่อยไหล่ใหญ่ขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่
ไอ้พวก machine นี้ก็เป็นเน้นเฉพาะจุดได้มันก็ค่อนข้างโอเคนะ
อ่าฮะ ครับ
นะก็คือเขาทำมาเขาเขาออกแบบมาแล้วแหละว่ามันมันมันใช้ประโยชน์ได้จริง
ครับ
นะครับแต่ก็อย่างอย่างที่บอกว่าแต่แต่ตอนแรกเราใช้เขาเรียกนะใช้ basic basic ของการเล่น free weight ให้ดีด้วยแล้วก็เสริมด้วย machine ได้ด้วยนะครับเขาเรียกผสมผสานกันอย่าไปอิงเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษ
อ่าฮะ คือ free weight ที่ผมชอบอ่ะเพราะว่ามันจากประสบการณ์เนี่ยมันดึงศักยภาพหรือว่าแรงสูงสุดของร่างกายของเราออกมาได้
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าเป็น machine เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าบางทีเราอาจจะเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเราเล่นได้แค่นี้เอออันนี้คือความรู้สึกเลยนะเราอาจจะจริงๆเราอาจจะดังได้ร้อยกิโลแต่พอ
อืม
machine เนี่ยเฮ้ยโหก็หนักแล้วแค่แปดสิบ
อืม
แต่ถ้าเป็น free weight เนี่ยโอ้โหคุณฝืนจนแบบ
อืม
มันไม่ขึ้นแล้วต้องใช้ผู้ช่วยอะครับก็คือเทรนเนอร์นี่แหละ
อ่า อืม
นะฮะก็ลองลองสังเกตกับร่างกายตัวเองดูว่าแบบไหนพัฒนาได้ดีที่สุดนะครับสำหรับผมก็คือ free weight ให้ที่หนึ่งเลย
อืม อืม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราให้ไปเล่นแบบ machine ด้วย free weight ก่อนแล้ว machine เออจะได้แบบง่าย
โอ้ดีเลย คือไม่ต้องเล่นหนักแล้วนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยถ้าจากที่เคยเห็นเนี่ย
ๆอ่า อืม
พี่หนึ่งหูใส่แบบจนยับอ่ะ ต้องใช้เข็มขัดเลย
standing bicep curl ปกติก็ต้องใช้เข็มขัดแหละ ควรจะนะเพราะว่ามันโยก
ครับ
ท่าที่ใช้แกนกลางลำตัวเยอะๆที่ว่าเข็มขัดมันช่วยช่วยช่วยได้ดี
เออ ครับอันนี้เราจะเล่นแบบอะไรพี่หนึ่ง
ปกติเลย
ธรรมดาเลยนะ
ธรรมดาเลยสิบสองทีสามเซตสี่เซตไป
โอเค โอเค ระหว่างคนใช้เนี่ยเขาเรียกว่าบาร์ตรงกับ Easy Bar มันมีเหตุผลอะไรที่แบบบางคนต้องเลือก
อืม
Easy Bar ครับ
บางคนเจ็บข้อมือนะครับข้อมือแบบเออข้อมือ
อ่าฮะ
flexibility เขาเรียกนะการยืดหยุ่นของช่วงช่วงข้อเส้นเอ็นเนี่ยมันไม่ดีทำให้แบบ
อ๋อ
ทำให้มันร้าวตรงนี้ก่อนที่จะไปปวดไบเซป
อ๋อ
อืม
แสดงว่าก็ต้องดูว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมันมันมันสรีระเป็นยังไงด้วย
ใช่ ใช่แต่ บาร์ตรงเนี่ยมันทำให้ไบเซปทำงานเยอะกว่า
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เลือกเป็นบาร์ตรงจะดีกว่าถ้าอย่างนี้
ใช่ใช่อ่ะอ่ะลองลองดูง่ายๆเลยใช่ไหมครับลองเบ่งเบ่งเบ่งกล้ามเลยเบ่งกล้ามเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราบิดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
กล้ามมัน
อ่าถูกถูก
ใช่ถูกถูกก็เลยนะถูกบีบถูกคัดมากหดสุดมากกว่า
โหดสุด อ่า
อ่าแต่ถ้าเป็น easy bar มือมุมจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยมุมจะเป็นอย่างงี้ปุ๊บอ่ะดูมุมปุ๊บอ่ะ
โอเคเนี่ยจะเห็นความต่างเลยว่า
เออ
biceps มันถูกทำงานเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ้างอิงได้ว่าการจับแบบนี้มันทำให้
เออ เออ
biceps ทำงานได้เยอะกว่านั่นเอง
ใช่สิบ two more สิบเอ็ด one more สิบสองโอเคเยี่ยม
เออ อันนี้เราก็ต้องทำเหมือนเดิมไหมพี่ระหว่างการตัดคาร์โบไฮเดรตอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือตอนนี้ผมเหลือหนึ่งร้อยกรัม
อืม
ตัดแบบนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือแปดวัน
ใช่ก็วันอาทิตย์เราแข่งวันศุกร์ใช่ไหม
ครับผม
วันอาทิตย์ก็เหลือศูนย์ละ
วันที่เหลือศูนย์
จันทร์อังคาร
อาทิตย์นี้นะฮะเหลือศูนย์
จันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารศูนย์แล้วก็กินโซเดียมเพิ่มเรียกโหลดโหลดโซเดียม กินให้ตัวบวมๆหน่อยบวมน้ำ
อ่า เดี๋ยวนะอาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยครับเหลือศูนย์
อ่ากินไก่เยอะขึ้นหน่อยหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
กินโปรตีนสูงขึ้นหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันการเสียเสียกล้ามเนื้อ
ครับผม
นะครับแล้วก็โซเดียมสูงขึ้นด้วยในจะในวันอาทิตย์จันทร์อังคาร
โดยการที่
ก็เอาไก่ไปหมักกับเกลือ
อ๋อ
ออประมาณนั้น
โอเคทันที่เราผมไม่ได้ทำอย่างนี้อันนี้คือจุดที่แบบเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาถามใหม่
อ่าแล้วคราวนี้ก็คือแล้วก็กินน้ำเยอะ
นะฮะ ในอาทิตย์จันทร์อังคาร
ๆใช่น้ำเยอะมากๆเลยเพื่อให้ร่างกายสะสมน้ำให้บวมน้ำที่สุดแล้วหุ่นหุ่นมันจะแย่มากเลย
โอเค ครับ อ่า
นะครับแล้วก็วันพุธพฤหัสนะครับแล้วก็ ลดโซเดียมลงตัดตัดโซเดียมแหละก็คือกินโซเดียมให้น้อยสุดแล้วก็กิน
โอเค ครับ
carb ขึ้นมาเขาเรียกว่า load carb
อ๋อคือสลับกันแล้ว
อ่าใช่นะครับแล้วกินน้ำน้อยๆ
อ่าฮะ
สิบ
เออ
วันมา
เอออาทิตย์จันทร์อังคาร
สองอันนี้เต็มร้อยคราวนี้เต็มร้อยก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วก็กินน้ำเยอะนะ
ครับ
แปดถึงสิบลิตรเท่าไหร่
กินน้ำแปดถึงสิบลิตร
ใช่
เดี๋ยวนะแปดถึงสิบลิตรอันนี้แค่ลิตรห้า
ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งโห โอเคก็ต้องทำตามนะฮะคือแปดลิตรอันนี้แค่ลิตรครึ่ง
อ่า
ประมาณหกขวด ห้าหกขวดอะ
ร่างกายมันสะสมน้ำไม่เยอะใช่ไหม
ครับ
พอเวลาเราตัดโซเดียมปุ๊บไอ้น้ำที่สะสมเนี่ยมันก็จะออกไปหมดออกไปแล้วก็ดึงน้ำดึงน้ำเก่าออกไปด้วยเนี้ยตัวมันจะแห้งมาก นะครับแต่เรา reverse ด้วยการนะครับ
อ๋อ
load carb ไปคราวนี้ตัวมันก็จะฟูขึ้นอ่าแต่ผิวบางลง มันก็จะสวนกันก็คือเนื้อมันแน่นขึ้นแต่ผิวอะบางลงเพราะน้ำมันหายไปฉะนั้นมันก็จะเห็นกล้ามเนื้อชัดขึ้น
เออ อ๋อท่านี้เป็น preacher curl นะครับเราจะเล่นทั้งหมดสิบ
สิบสอง
สิบสองนะครับ
ถึงสิบห้า
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เออที่หนึ่ง
เอ๊บทีเดียวเอ๊บหนึ่งสองสามโอเค
นี่ต่อ อ่าจบตอนนี้ก็จบกันเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ้อมหน้าอกกับไบเซปนะครับ
อ่าครับผมเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากอันนี้ก็น่าจะเป็นการซ้อมหน้าอกครั้งสุดท้ายที่จะเล่นหนักๆกันแล้วฮะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นการซ้อมแบบเขาเรียกว่า
ใช่
total body อ่ะ พี่
total body มาก็ไม่เชิง total body เราจะไม่เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างขาก็จะเล่นแต่ช่วงบน
ครับ
โดยใช้น้ำหนักเบาๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นการปั๊มกล้ามเนื้อละสองท่านะครับประมาณนั้นแล้วก็ใช้น้ำหนักประมาณ
ฮะ ครับ
หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันละสองรอบ
โอเคก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าใน
อืม
Peak Week เนี่ยจะต้องเล่นโปรแกรมอะไรกันบ้างนะครับ
ได้
พูดผิด
ลิ้นพันกันปกติ
นี่ไป
ปกติวันวันนี้ลิ้นพันกับตัวเอง
ครับผม
ปกติลิ้นพันกับคนอื่น
ไม่ใช่ก็พันกับตัวเองอยู่
โอเค โอเค
ไม่พันกับใครทางนั้นโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ได้ โอเค ครับครับสวัสดีครับ